BCAA Branched Chain Amino Acid นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวจนถึงทุกวันนี้นะครับ ที่ผมยังมีคำถามในจิตใจว่า มันใช่หรือเปล่า คือผมลองแล้ว เลิกไป ลองอีกหน่อยนะคงไม่ใช่นะทีเนี้ยโอ้ยสักทีแล้วกันนะแล้วมันรู้สึกตัวอีกที หัวใจก็ไม่เป็นเหมือนอย่างเคย BCAA เป็น essential amino acids นะครับผมที่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้เอง เราต้องหาจาก diet ของเรา แต่ไม่ได้หายากจากเนื้อจากอาหารจริงนะครับ อีกอย่างถ้าเกิดใครทานเวย์อยู่ในนั้นก็มีอยู่แล้ว BCAA หลักๆจริงๆแล้วประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ คือ L-leucine L-isoleucine แล้วก็ L-valine นะครับ แต่ส่วน L-leucine เป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะจะบอกให้ แต่จริงๆก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะครับผมที่ผสมส่วนผสมอื่นๆเข้ามาด้วย ต้องอ่าน label ข้างหลังให้ดี อย่างเช่นตัวนี้เขามี citrulline malate นะครับผมมี beta-alanine นะ แล้วก็มี other bullshit ingredients ข้างล่างด้วย content soy ต่างหาก เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่จะได้เข้ามาก็จะเป็น muscle pump นะครับผม ดังนั้นเวลาที่เราควรจะกินก็จะเป็นก่อนออกกำลังกาย ระหว่างออกกำลังกาย ถ้าเกิดจะเป็นหลังออกกำลังกายก็ ผมว่ามา pump muscle หลังออกกำลังกายก็คงจะแปลกๆอยู่นะ คงไม่น่าใช่ของ Muscle Tech ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผสม all kinds of other stuff เข้ามาด้วยนะครับผมดูตรงนี้มีโซเดียมนะครับผมมีคาร์โบไฮเดรตด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีแคลอรี่เข้ามาด้วยนะครับผม มาดูข้างล่างจะมี L-glutamine มี citrulline malate เหมือนตัวนั้นเลย แล้วก็มี L-alanine มี betaine รู้จาก ingredients เราก็รู้เลยว่าได้ muscle pump แน่นอน ได้ความอึด แล้วก็ได้ strength แต่ตัวนี้ได้ strength จริงๆนะ ดังนั้นก็ต้องดูให้ดีถ้าเกิดคุณ take pre-workout products อยู่แล้วนะครับผม pre-workout ส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ทั้งหมดอยู่แล้ว ก็คงไม่มีใครอยากที่จะ double doses นะครับผม เพราะฉะนั้นกรุณาและได้โปรด read label ข้างหลังนะครับผมว่าคุณ put อะไรไปใน your body บ้าง ไอ้ข้างหน้าอย่างเงี้ยเขาเขียนอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมสำคัญข้างหลังคือตรงนี้ มาพูดถึงตัว supplement BCAA alone ดีกว่าอย่างเช่น ตัวนี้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 ประโยชน์ของมันคืออะไรหนึ่งเลยนะครับผม prevent muscles DAX ตัวเองนี่แหละครับง่ายๆ ป้องกันไม่ให้คุณเข้าไปอยู่ในช่วง catabolic state แต่จะบอกว่าช่วง catabolic state นี่มันยากเหลือเกินนะครับผมที่เราจะเข้าไปอยู่ในช่วงนั้นได้นะฮะ2 recovery นะครับผมคือมันเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราเร็ว เรา muscle สามารถเอาไปใช้งานได้ เอามันไปใช้งานได้ในทันที ข้อดีอีกอย่างของมันก็คือว่ามันมี zero calorie นะครับผม คือถ้าเกิด your diet มัน strict มากๆ คือถ้าเกิด your carbohydrate intake มันต่ำมากๆ คุณกำลัง lean out แบบสุดๆเนี่ย แล้วคุณอยากที่จะ retain your muscles as much as possible นะครับ BCAA คงจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าเก็บไปพิจารณา เวลาที่ใช้ส่วนตัวผมเอง ผมว่าหลังออกกำลังกายเป็นเวลาที่ work ที่สุด เพราะว่ามันเข้าไปในร่างกายของเราได้เร็วมากเร็วกว่าเวย์นะ อีกอย่างคือตัว L-leucine ที่อยู่ใน BCAA ก็สามารถ spike อินซูลินได้ดีพอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้นร่างกายหรือว่า muscle ก็สามารถเอามันไปใช้งานได้เป็นอย่างแรกแล้วก็ได้อย่างเร็วด้วย เพราะว่าจริงๆเราก็ใช้ได้ทั้งวันนะครับผมอย่างที่บอกไม่ศูนย์แคลแล้วก็ใช้ได้เยอะด้วยไม่ทำให้ท้องผูกหรือว่าไม่ทำให้ท้องเสียนะ แต่ก็อย่างที่บอกอีกด้วยแหละครับผมว่าตัว L-leucine เนี่ยมัน increase your insulin นะ แล้วตัว growth hormone กับ insulin they don't get along man มันมีตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งมันก็ต้องลง มันแล้วแต่ว่าเป้าจุดประสงค์ของคุณคืออะไร คุณเพิ่มน้ำหนัก คุณลดน้ำหนัก คุณ your diet มันเป็นยังไง แคร์ไม่แคร์ตรงนี้ บอกไม่ได้ครับผมจุดประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเค ถามว่า take ตอนก่อนนอนจะดีไหม อันนี้ไม่ต้องเอาผลการวิจัยหรือวิทยาศาสตร์อะไรมาเลยนะครับผมลองด้วยตัวเอง ผม take ด้วยตัวเอง ผมใช้ประสบการณ์ผมด้วยตัวเอง ผมจะบอกว่ามีผลต่อสมองแน่นอนครับผม100%ผมจะบอกว่ายังไงเดียมันเป็นแบบสมองมันแล่น มันเอ๋อ มันฟุ้งซ่าน มันเบลอ มันก็จะใช้คำนี้มันก็เกินไปอะแต่มันมีความรู้สึกอย่างนั้นบ้าง มีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างแน่นอน100%แล้วผมไม่คิดว่าผมเป็นคนเดียวเลยนะ แต่ผมไม่รู้คนอื่นเขาเป็นหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณลอง แล้วคุณลองไปนั่งสมาธิดูนะ คุณจะรู้สึกว่าโฮเกลืออะไรวะเนี่ย สุดท้ายแล้ว แล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปไหม คำถามนี้ตอบยาก เอาเป็นว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณรวย มีเงินใช้เพียงพอ this shit is for you แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นนักกีฬา เป็นนักกีฬาเพาะกาย จะ step out on stage this shit is for you too เพราะผมเห็นคนที่ใช้แล้ว made gains ก็มีเหมือนกัน แล้วผมก็เห็นคนที่ไม่ใช้แล้ว made gains ก็มีเหมือนกันนะผมเห็นหลายคนที่ใช้แล้วเห็นความแตกต่าง แบบนั้นก็มีเหมือนกัน แล้วผมก็เห็นหลายคนที่ใช้แล้วไม่เห็นความแตกต่าง แบบนั้นก็มีเหมือนกัน Oh man, it is crazy as fuck. เพราะฉะนั้นลองเองไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อใคร ประโยชน์มันทำให้กับร่างกายของเรา รู้ไปหมดแล้ว ผมเพิ่งบอกไปไป Google อีกทีก็ได้ คิดอย่างนี้ ถ้าคุณเอาสิ่งนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วมาทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกอุ่นใจขึ้นทำไปใช้มัน แต่เกิดคุณรู้สึกว่าคุณเอาสิ่งนี้เข้ามาอยู่ในร่างกายเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ แล้ววันหนึ่งคุณเกิดคำถาม คุณไม่พอใจ คุณไม่ enjoy คุณมีอะไรก็ไม่รู้ เลิกใช้มัน simple as that แต่สุดท้ายในโค้งสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดมีใครสนใจที่จะเดินทางในสายนี้ ก็อยากจะบอกว่า studies have shown นะครับผมว่าคุณควรจะได้รับในปริมาณ 0.22 กรัม BCAA นะต่อ 1 กิโลต่อวัน สวยงามไปใช้แบบว่านิดๆหน่อยๆเล่นๆขำๆกะว่าจะเห็นผลมันไม่เห็นผลนะครับผมเสียดายตังค์เสียดายเวลาเปล่า เอาเป็นว่า go hard หรือ go home ผมขอขอบคุณมากครับทุกคนที่ทนฟังผมเลอะเทอะมาตลอดทางนี้นะครับผมคงต้องขอลานะครับผมในวันนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะถามผมว่า ผมจะ ใช้มันต่อไปหรือเปล่านะครับผมคำตอบผมคงจะเป็น สั้นๆว่า ไม่เป็นไรนะฮะผมว่าตอนนี้ เป๋าตังแฟบแล้วนะฮะขนหน้าแข้งก็จะไม่เหลือเรื่อยๆจะไม่เป็นไรนะครับผมว่าทุกอย่างมันอยู่ในนี้ ผมบอกตัวเอง ว่าผมจะ still making gains. แล้วเจอกันนะผมแล้วเจอกันนะ โชคดี รอก่อน